ค่ะ
อ่ะคลิปนี้นะครับก็ มาพามาชมการ built-in เนาะตาม เขาเรียกว่าไอเดียคอนเซ็ปต์ของลูกค้า นะครับอ่ะตอนแรก ลูกค้าอยากได้อะไรเนาะจำไม่ได้แล้ว
อยากได้เป็นสไตล์มินิมอลค่ะคืออยากได้ซุ้มโค้งเป็นคล้ายๆคาเฟ่ที่เกาหลี
<laughs> อ่า อืม
แล้วก็อยากได้เตียงบิวเต็มหน้ากว้างนะคะอันนี้คือจะเป็นแนวญี่ปุ่นมันเหมือนเกาหลีกับญี่ปุ่นผสมกันแต่ว่าจะให้มันเข้ากันนะคะ
อ่า อ๋ออ่ะคราวนี้สุดท้ายเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแบบปรับไปปรับมาตามตามเขาเรียกว่าสไตล์หรือว่าตามไอเดียคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าต้องการเนาะจนสุดท้ายก็ได้เป็นอย่างนี้ครับนะครับดูเนาะนี่ตรงหัวเตียงเห็นไหมครับจะมีที่สำหรับวางของเนาะอ่าแล้วก็กลับลงมานิดนึง นี่ข้างล่างก็จะแบบ เอ่อเป็นสีขาวนะครับแต่ตรงนี้เนี่ยก็ ตัดสินใจเปลี่ยนเป็นไม้จริงเนาะไม้จริงเป็นไม้ยางพาราประสานเนาะก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็แข็งแรงเนาะตอนแรกมันก็จะดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเงี้ยแต่ว่าพอตรงนี้ก็มีความแข็งแรงแล้วก็มั่นคงมากขึ้นนะครับเอ่อไม่ดังแล้วนะครับอ่ะลองลองกลับมาดูฝั่งนี้ นู่นเลยไปอยู่นู่นเลย นี่เชิญเจ้าของมาอยู่ตรงซุ้มครับพอดีไหมยืนตรงกลางซุ้มเลย <laughs> เป็นไงซุ้มโอเคไหมครับ
โอเคค่ะก็กว้างกว้างเป็นเหมือนประตูห้องห้องหนึ่งเลยอะค่ะ
อืม ตอนแรกเราก็กังวลเรื่องความโค้งจะทำให้ ประตูเนี่ยมันมันมันแคบใช่ไหมเราเว้นไว้ประมาณ แปดสิบ นะครับก็คือ
ค่ะ
สองร้อย เท่ากับประตูมาตรฐานทั่วไป นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะครับเดินออกมานิดนึงเดินเดินเข้าไปนิดนึงได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ห้องแต่งตัวนี่ถ่ายไป ถ่ายไปนะห้องแต่งตัวนี่คือ ยังไม่ได้หน้าบานนะ ยังไม่ครบนะครับก็จะแต่งตัวอย่างนี้เนาะแล้วก็เดินมาที่นี่นะครับ
ได้ค่ะ
อืม ลองถ่ายดูรอบๆถ่ายดูรอบๆง่าย พาดูรอบนะครับ ตรงนี้ก็เป็นสองสไตล์นะเป็นวอลเปเปอร์นะแล้วตรงนี้ก็เอ่อเป็น สีสีเอ่อเป็นลามิเนตเนาะส่วนตรงนี้เป็นไม้จริงนะครับเป็นไม้ยางพาราประสานเนาะก็จะได้ไม่ต้องติดลามิเนตนะครับก็จะเข้ากันทั้งบ้านเพราะว่าบ้านนี้เขาจะซื้อไม่ว่าชั้นทีวีโต๊ะอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นไม้ยางพาราประสานเนาะกลับมาฝั่งนี้นึง เจอเจ้าของบ้านมานั่งดูตรงนี้ครับ <laughs> ว่าโอเคไหม ตรงนี้เนี่ยจริงๆก็จะเป็นที่นอนวางตรงนี้เลยเนาะแล้วก็เราก็จะดีไซน์เดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึง ให้ที่นอนวางแล้วเนี่ยมันก็จะต่ำกว่าตรงนี้ นี่ ประมาณเสมอตรงนี้พอดีเนาะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็สามารถนั่งบนที่นอนห้อยขาได้มองไปข้างนอกได้ดูนะครับข้างนอก <laughs> สวยไหม ครับก็มันจะมีเรื่องปลั๊กไฟนิดนึงไม่แน่ใจว่าเขาทำไว้ยังไงนะมันเอียงๆนะครับแต่ถึงตรงนี้ก็ ไม่แก้ไม่ได้แล้วเนาะ
ค่ะ
อืมครับอันนี้ก็จะวางของได้นะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
เราจะเห็นว่าสามารถเป็น stage นะครับเป็น stage เลย จะต่างจากเตียงแบบเก่าเนาะอันนี้ก็คือ น่าจะชอบนั่งแบบกับพื้นกับอะไรเงี้ยครับครับก็จะพอดี เนาะอ่ะ โอเคทีนี้ถามเจ้าของบ้านนะว่า
ค่ะ
เท่าที่ image ไว้ในใจตั้งแต่แรกก่อนที่แบบมีห้องเปล่าๆกับมาถึงตรงนี้เนี่ยมันได้ตามเขาเรียกอะไร ตามที่คิดไว้กี่เปอร์เซ็นต์
จริงๆตรงใจเกือบเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่าเพราะว่าที่อยากได้ก็คือเป็นแนวซุ้มโค้งเพื่อกั้นห้องแต่งตัวให้มันเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็
อืม อืม ครับ
ก็อยากได้เป็นเป็นไม้จริงด้วยมันจะได้แบบดูไม่ได้หลอกตาถ้าเป็นถ้าเป็นวัสดุอื่นนะนะคะเตียงก็ได้ตามที่คิดเอาไว้เลยคือเต็มหน้าบานจริงๆค่ะแล้วก็มันก็เป็นไม้มันก็คือให้ความรู้สึกเหมือนญี่ปุ่นนั่นแหละตามที่อยากจะได้
อืม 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 ครับ
ได้ตรงนี้เพิ่มเติมมาจากตอนแรกที่ที่ไม่ได้คิดเอาไว้อะตรงนี้เราก็ได้เพิ่มเติมมาด้วยค่ะ
อืม อืม
อืม
ครับอ่าถ้างั้นเดี๋ยวเรา น่าจะเกินห้านาทีแล้วเดี๋ยวเราจบคลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยว จะถ่ายรูปเนาะแล้วก็เอาไปโพสต์ เขาเรียกอะไร ให้ชมกันเล่นเนาะว่าเป็นไงบ้างครับถ้างั้นวันนี้ก็ คงจบเท่านี้ก่อนโอเคขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าจบ